ในโลกของการทำธุรกิจไม่มีอะไรแน่นอน เหตุไม่คาดฝันย่อมเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะไฟไหม้ น้ำท่วม โรคระบาด หรือเกิดการจราจล ลองคิดเล่น ๆ ว่าหากเกิดเหตุการณ์โดนการโจมตีด้วยภัยร้าย เอ ไอ จนทำให้ระบบการทำงาน ทั้งคนและอุปกรณ์เกิดความเสียหาย ถ้ามันเกิดขึ้นจริง ๆ แล้วคุณจะรับมือกับมันอย่างไร แล้วคุณจะดำเนินธุรกิจต่อไปอย่างไร
ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพราะนี่คือบริการ Business Resiliency บริการบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจ เพื่อเตรียมแผนรับมือให้ธุรกิจของคุณเดินต่อไปได้ แม้เกิดเหตุไม่คาดฝัน
ซึ่งจะช่วยให้ธุรกิจของคุณมีความพร้อมและเป็นระบบในการรับมือกับวิกฤต พร้อมทั้งมีแผนปรับตัว ลดโอกาสการสูญเสีย โดยเฉพาะการเตรียมพนักงานให้พร้อมอยู่เสมอ ทั้งจัดการอบรมและซักซ้อมแผนให้แก่พนักงานในการรับมือและพร้อมปฏิบัติงานในทุกสถานการณ์ การรักษาข้อมูลสำคัญและกู้คืนข้อมูลของธุรกิจ ให้พร้อมใช้งานต่อเนื่องได้ทันทีที่ต้องการ และยกระดับทำให้ธุรกิจของคุณสอดคล้องกับมาตรฐานสากล ไอ เอส โอ สองสองสามศูนย์หนึ่ง พร้อมประเมินและช่วยวิเคราะห์ความเสี่ยง เพื่อจัดเตรียมอุปกรณ์และสถานที่ที่เหมาะสมในสถานการณ์ฉุกเฉิน และวางแผนล่วงหน้ากับสถานการณ์ฉุกเฉินหากเกิดขึ้น ทั้งการกอบกู้และการรับมืออย่างมีประสิทธิภาพ
ให้เราช่วยปกป้องธุรกิจของคุณ เตรียมก่อนมีภัย รับมือได้กับบริการ Business Resiliency จาก NT cyfence